นี่เราจะมา อ่า อะไรนะ เล่นเกมซอฟเวร์นะนี่ เป็นรุ่นใหม่ เป็นแบบรถแข่งนะ <coughs> เราก็เพิ่งโหลดมาได้ไม่กี่วันนี่ <coughs> โอ้แล้วมีข่าวดีกว่าพอดีว่าน้องเราจะมาวันที่เก้าซึ่งก็ดีใจมากแล้วก็ นะเราก็จะมาวันที่ห้า วันมะรืนใช่ วันมะรืนนะ ก็เลยดีใจมากแล้วเราก็จะได้แว่นใหม่ด้วย มาเล่นกันเลย อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ <laughs> วิได้อันนี้คุณเจกอะ ได้ตัว เอ็ม <coughs> เสถียรเสถียรนะ เรามาเล่นให้ดูแล้วเราก็จะจบคลิปไปเลย เพราะว่ามันจะนาน เพื่อนๆยังไม่เคยเห็นหน้าเราเนาะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู เออลืมบอก เราจะอัดคลิป อ่า เฉพาะวันจันทร์ ถึงวันศุกร์ จันทร์ถึงศุกร์ ไม่ใช่นะคะ จันทร์กับเสาร์อาทิตย์นะคะแค่นี้ เพื่อนๆชอบนี้ ชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งและกด ซับสไครบ์ และกดติดตามด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดแชร์ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ได้กล่องได้กล่องฟรีได้ไอพ่นแล้ว อาจจะมีเสียงรบกวนเป็นเสียงเพลงเฮ้ย เอ๊ะ เออ เพิ่งเคยได้เหรอ ได้ฟรี ได้เงิน เฮ้ยแกะได้ไงอ่ะ พอดีน้องเรามันแกะปีโป้ เราไปดูกุญแจกัน กุญแจกุญแจ ได้สาม เรามีกุญแจยี่สิบห้าแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บเดี๋ยวจะได้ฟรี เพื่อนๆบอกว่าทำไมเราไม่คัดอ่ะ อ๋อ เราไม่รู้จักคัด ถ้าใครรู้จักคัด คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะ การคัดพวกวิดีโอตัดต่อนะคะ บอกใต้คลิปว่าต้องโหลดอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาโหลดกัน แล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย